คนคิดถึงหนูนะเต็มไปหมดเลย หืม เสียเกี๊ยว
เกียวไม่ไม่โอเคกับกับชุดอะ
มีชุดใหม่
ไม่มัน มันควรจะเป็นชุดที่แบบเป็นชาแนลหรือเป็นกุชชี่กุชชี่เท่านั้นอะพี่พี่สั่ง
ได้
นะช่วยช่วยใส่ชุดที่มันเป็นแบบ เป็นแบรนด์เนมอะให้ลูกหนูด้วยเพราะว่า มันไม่ธรรมดาแล้วอะเพราะเกี๊ยวมัน
แล้ว
famous มากแล้วตอนนี้
แล้วคือยายมาตัดแว่น
หืม
ยายมาตัดแว่น
เอามา
เกียวต้องมีแว่นชาแนลด้วยไหม
ด้วย
โอเค
คือมันต้องเป็นแบรนด์เนมได้แล้ว
<laughs> เท่านั้นเหรอ
<laughs> เท่านั้น famous แล้วไงเข้าใจปะ จะให้มาใส่แบบแบบนี้มันหนูมองว่า มันไม่ได้
ไม่สมศักดิ์ศรีเกียวเหรอ
แล้วถ้าคือหนูกลัวว่าเกี๊ยวมันจะคันไงด้วยเนื้อด้วยเนื้อผ้าเข้าใจปะ มันอาจจะคันได้
ดูก่อนนะมีชุดใส่เดี่ยวไหม
ใช่ไหมเกี๊ยว
หนูก็เฟมัสแล้วโอ๊ยมา
อุ้ยมีใส่เดี่ยวด้วย
แม่รักหนูนะ หนูคิดถึงแม่บ้างไหม หืม เมื่อก่อนเรานอนด้วยกันทุกวัน เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ได้นอนด้วยกันเลย อันนี้เหรอ
ใส่เดี่ยวซื้อมาจากอังกฤษ ได้ไหม
โชว์
ใส่เดี่ยวซื้อมาจากอังกฤษ
นี่ว่ามัน
ยังไม่ได้หรอ
พอลายมันเป็นลายขวางมันทำให้เกี๊ยวดูอ้วนไง
เกียวอ้วนค่ะ มันไม่ได้ดูมันอ้วนค่ะ
มันต้องเป็นแบบลายที่มันไม่ใช่ลายที่ทำให้ลูกหนูดูอ้วนเข้าใจปะ
งั้นพาลูกไปไดเอท
หืม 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 รักแม่ไหม คิดถึงแม่ปะ คิดถึงแม่ปะบอกเขาไปสิ
หนูรักแม่หนูหนูคิดถึงแม่หนูมากเลย หนูก็คิดถึงทุกคนด้วยนะ เมื่อก่อนหนูไลฟ์กับแม่ทุกวันเลยทุกคนคิดถึงเกียวบ้างไหม หืม ทุกคนคิดถึงเกียวบ้างไหม เกียวคิดถึงทุกคนนะ
หมั่นเขี้ยว แม่หมั่นเขี้ยวหนูไง แม่หมั่นเขี้ยวหนูได้ไหม พี่ตาน่ะ หืม พี่ตาน่ะ หืม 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 ดื้อบ้างเปล่า น้าคิดถึงแม่บ้างไหม ลืมแม่ยัง ฮะ ทุกวันนี้จำได้แค่กลิ่นจำหน้าไม่ได้แล้ว เกี๊ยวมีอะไรจะฟ้องเมื่อเช้าแม่ลื่นในห้องน้ำศอกเปิดเนื้อเปิดเนื้อแม่หาย แม่จะแม่ว่าแม่จะไม่ แม่จะไม่รื้อห้องน้ำแต่ว่าคือแม่จะซื้อโรงแรมที่นี่เลย แล้วทำใหม่
ให้เหลือแค่ห้องเดียวหรอ
ใช้ให้เหลือแค่ห้องเดียว น่าจะลื่นเพราะว่าสบู่แบบมันมันเลอะพื้นหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เลยรู้สึกว่านี่จะโทรไปถามโรงงานสบู่ ว่า ว่าแบบ ผลิตใหม่ได้ไหม ควรจะผลิตใหม่
จะเสกพี่มาให้เป็นไมบู อืมแม่ก็รักหนูอะอืม แม่ก็มาเคี้ยวหนูนะอืม อืมแม่ฟันหน่อยได้ไหมอืม มันดื้อเปล่า แม่หา แม่หาแม่เพิ่มให้คนเอาไหม เอาปะ แม่หาเพิ่มให้คนหนึ่งมีแม่คนหนึ่งแม่หาเพิ่มอีกคนหนึ่งได้ไหม
อ้าวไม่เปิดเพลงแล้วหรอ
เป็นแม่มี มี มีแม่สองคนเอาไหม
เอาไหม มีแม่สองคนเอาไหม เอาไหม อยากได้ไหม แม่สองคน ช่วยกันเลี้ยงเกี๊ยว คนเดียวมันไม่พอไง หยุดเลียก่อนได้ไหม เดี๋ยวเลียคืนนะ
อืม อืม ฮาคิโตนโมนโม love you love you
อืม
มาไหม
พี่ซันมาดิลองมา เกี๊ยวเป็น <laughs> โอ้โหรู้เลย
ไม่มาเลยอ่ะ
เกี๊ยวอ่ะมันเป็นหมาที่มันไม่ชอบให้ใครอุ้มทุกคนเชื่อไหมถ้าสมมติพี่ฟ้าอุ้มแล้วอ่ะคนอื่นจะอุ้มยาก ลองดูไหม พี่ซันมา
มาเร็ว
พี่ซันเอามือต้องพี่ซันต้องเข้ามาอีกต้องเข้ามาอีก
มา มา
เอามือออกเอามือออก
มาเร็ว มาเร็วอุ๊ย มันมองแบบขอร้องอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
มา มาเร็ว มาไหม
ให้แม่ช่วย
ให้แม่ช่วย
ขอความช่วยเหลือจากแม่
เรามาเรามาใกล้ๆเราใกล้ๆหนูจะไม่ต้องเอามือไม่ต้องเอามือกันดันไป
มาเร็ว อืม
มันเอียงตัวสู้สุดมากเลย
มา
ได้
มันมองว่าขอร้องแต่เมื่อกี้อยู่ด้วยกันก็คือเล่นด้วยกันนะ
อืม
ไม่น่ารักละเกียว ซื้อเกี๊ยวใหม่ได้ไหม
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
มาค่ะ
จู่ๆหูก็แฟบใช่มันไม่ชอบให้ ใครอุ้ม อุ้มได้แต่ว่าแบบถ้าพี่ฟ้าอุ้มอยู่อ่ะเขาจะไม่ชอบให้ใครอุ้ม
หนูก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน
พี่ซัน
ว่าไง
เดี๋ยวให้เกียวหนูเกียวยืนนี้ก่อนอ่ายืนให้แม่หน่อย โอเคเก่งมากตุรู้ตัวไหมว่าหนักมากแล้วเพราะว่าอ้วนหืม โอ้โอ้กลัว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 พี่ซันกลัวพี่ซันกลัวพี่ซันโอ้โอเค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 ไม่อุ้มไม่อุ้ม
กลัวจะอุ้ม
เกาะเกาะเกาะแม่เกาะแม่โอเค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  ไม่เอา
แล้วแม่ไม่ได้เปิดเพลงละ
แม่ไม่ได้แม่ได้แม่ไม่ได้เปิดผับละ แม่ไม่ได้คุยกับแฟนโอเคโอเคโอเคไม่ปล่อย ไม่ปล่อยนะ อุ้มเกียวไว้อย่างนี้นะ แม่ไม่ปล่อยแล้ว เนาะ <laughs> นี่เป็นแมวหนูพี่ซัน
สัตว์เลี้ยงตัวใหม่
น้องน้องกลัว
<laughs> น้องกลัว
ไม่อยากให้ปล่อย เอาแม่มาวันนี้ แม่หนักไงงั้นหนูยืนตรงนี้ก่อนนะยืนตรงนี้อ่ะยืน ยืนตรงนี้ยืนเฉยๆยืนเฉยๆยังไม่ได้ปล่อยอ่ะยืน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 เฉยๆ แม่หนักไงหนูอ้วนขึ้นไง เข้าใจ เข้าใจ โอเคโอเคโอเคไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยเกาะแขนนั่นเลย ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย ไม่ปล่อยไม่ปล่อย อุ้มอยู่ หืม อ่าอ่าอุ้มใหม่อุ้มใหม่อุ้มใหม่ อุ้มใหม่อุ้มใหม่ โอเคโอเค พี่ซัน
อืม
หนักมาเอาไปก่อน มานี่
ขนเต็มเลย
มาแล้วอุ้ยมันฝืนตัวแบบสุดหัวใจอืม
โอ้โอ้โอ้
โอเคไม่ได้อยู่กับแม่ละ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เลิกลัก
เดี๋ยวแม่มาอืมแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวนะรู้ป่ะไม่ดื้อนะเดี๋ยวแม่ออกไปแม่ลาแป๊บนึง แม่ลาแป๊บเดียว ไม่ดื้อนะ เคิงนังเคิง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  อืม
เท้าด้านเหมือนเดินกับพื้นบ่อย
อย่ามาว่าลูกหนู
บ๊ายบายก่อน
พรุ่งนี้จะพาไปทำสปาเล็บ ดีไหม
ซื้อเล็บใหม่
เล็บเล็บลูกหนูเหรอ
<laughs> ซื้อใหม่
หน้าเหมือนพี่อิงจังไม่หรอก แต่เขาบอกแม่ลูกน่าจะเหมือนกัน นี่ไม่อยากนึกถึงวันที่แบบ ถ้าหากว่าเกียวไม่อยู่เนี่ย จะทำยังไงจะทำใจยังไง คงเศร้ามากแน่ๆ เกียวหน้าเหมือนพ่อใช่ค่ะ หาแม่แป๊บ หาแม่แป๊บ พี่แดดไปไหน เดี๋ยวก็มา นี่เสื้อพี่แดดนะสั่งได้ อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักแต่หนู อยากฟังเพลงนี้อ่ะพี่ฟันเอยพี่ฟันวะลิ้นหนูเป็นอะไรอ่ะวันเนี้ย
กานิเย่แอมพูเซรั่มแค่หัก บีบทาทั่วหน้า บอกลาฝ้าแดดลึก ลอสโมชอบสินค้าแท้จากแบรนด์ดังกว่า สี่พัน แบรนด์
หนูดี ทำไมหนูดียังไม่สมัครพรีเมียมให้พี่อ่ะ คือพี่โอนเงินให้หนูดีไปแล้วอ่ะ สามสิบล้านอ่ะสมัครพรีเมียมอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้พี่เปิดแล้วมันมีโฆษณาแทรกในระหว่างพี่ไลฟ์อยู่มันไม่ได้นะหนู ต้องโอนเพิ่มอีกห้าสิบใช่ปะ เป็นแปดสิบล้านใช่ไหม อันนี้พรีเมียมกี่เดือนอ่ะ สิบ สิบวัน สิบสิบวันแปดสิบล้านพี่ว่ามันมันน้อยไปไหมอ่ะ สิบสิบวันมันต้องสักแบบ สองร้อยถึงสามร้อยล้านหรือเปล่า รีบสมัครให้พี่นะพี่ไม่ค่อยโอเคละ มัน มันเขินเขาไงเรามันระดับเนี้ยแล้วเราไม่ได้สมัคร YouTube Premium อ่ะเข้าใจปะ รีบทำให้พี่ จัดการให้เสียด้วย โอเคนะ